วิวาห์สองตระกูลหมื่นล้านจิราธิวัฒน์พรประภาจูงมือฉลองสมรสคนสนิทในวงการมาร่วมแสดงความยินดี เรียกได้ว่าเป็นงานแต่งงานที่ใหญ่และอลังการมากๆเพราะสองตระกูลหมื่นล้านเข้าพิธีวิวาห์แล้วสำหรับแพรพิมพิสาจิราธิวัฒน์ทายาทเซ็นทรัลได้จูงมือแฟนหนุ่มประภูพรประภาผู้บริหารหนุ่มไฟแรงในวงการรถยนต์ได้เข้าพิธีวิวาห์เรียบง่ายที่บ้านจิราธิวัฒน์ท่ามกลางครอบครัวและเพื่อนสนิทไปเมื่อพฤศจิกายนที่ผ่านมา ล่าสุดทายาทสองตระกูลใหญ่ก็จัดงานฉลองสมรสที่ห้องบอลรูมโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา บรรยากาศงานฉลองสมรสของทั้งคู่เต็มไปด้วยอบอุ่นท่ามกลางการตกแต่งดุจเทพนิยายมีพลากรสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีฉลองสมรส ซึ่งมีเหล่าคนในครอบครัวทั้งน้องๆเจ้าสาวอย่างพีชพัชระและพายเขมณัฐพร้อมคนสนิทในวงการมาร่วมแสดงความยินดีอาทิประไนพรประภากรณรงค์เดชนันทยาภิรมย์ภักดีป๊อกภัสสรกรจิราธิวัฒน์มากกี้ราศีแอรินยุคตทัศน์เอมี่มรกตเบญจเบญจรงคกุลสุรภาพลิ่มอติบูลและเข็มธีราภาพร้อมพันธ์